เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่นอกจากความสามารถที่โดดเด่นแล้ว เรื่องหน้าตาก็สะดุดตาสาวๆไม่ใช่น้อยเลยค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มตงตง กฤษกร หลังจากครองโสดมาได้พักใหญ่ ก็ดูเหมือนความรักจะเงียบหายไป ไม่ค่อยมีข่าวเรื่องความรักซะเลยค่ะจนล่าสุดทำเอาแฟนๆขยี้ตาหูเปิดกันทีเดียวจ้า เมื่อมีชาวเน็ตตาดีจับสังเกตความผิดปกติ เมื่อหนุ่มตงตงได้บินลัดฟ้าไปเที่ยวไหว้พระที่ประเทศฮ่องกง แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มาคนเดียวนะสิ เพราะถ้าเข้าไปส่องในไอจีของนักแสดงสาวสาลี่เดอะสตาร์จะเห็นว่าเธอลงรูปในไอจีสตอรี่สถานที่ละม้ายคล้ายคลึงสถานที่เดียวกับหนุ่มตงตงกันเลยทีเดียวจ้า ทั้งนี้ยังมีมูลอีกนะคะว่ามีคนแอบเห็นชายหนุ่มที่หน้าคล้ายตงตง และหญิงสาวที่หน้าคล้ายกับสาลี่กำลังยืนไหว้พระด้วยกัน และยังมีซีนเด็ดเด็ดฝ่ายชายกางร่มปัดน้ำฝนให้อีกด้วยจ้า แต่ถึงยังไงจะใช่หนุ่มตงตงกับสาวสาลี่ไหม หรือจะทั้งคู่แอบซุ่มคบกันหรือเปล่า คงต้องรอให้อีกฝ่ายออกมาพูดเองนะคะ แต่เจ๊เทยว่าแน่ๆฮ่องกงหวานฉ่ำสุดๆค่ะ